โอ้โห เกลือจนเค็มแล้ว ศูนย์ได้บัดนี้ศูนย์แล้วได้บัดนี้ศูนย์แล้วได้บัดนี้สีส้มแล้วได้บัดนี้มันก็จะออกยากแค่ราคาฮัลโหล ฮัลโหล โอไฮโอเจมฮาริกาโตโกเซบาต ปลาฉลามออกยากมากเลยอ่ะเพื่อน โทรหา GM อาริกาโตแป๊บนึงทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะ ให้ออกเลยได้หรือเปล่าให้ออกเลยได้หรือเปล่าถ้าเกิดออกได้ปุ๊บเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวไหมอ่ะ ได้ให้ออกเลยนะ10ใบนี้ออกเลยนะโอเคเปล่าเพื่อนโอเคซิกแรกถ้า10ใบนี้ไม่ออกเลิกเป็นเพื่อนกับอาริกาโตะเลย จอร์ดบอกว่าเบิ้มไม่หล่อถ้ามันพูดแบบนั้นก็แปลว่าเบิ้มหล่อมาก ถ้าทุกคนมองว่าไอ้จอร์ดหล่อเบิ้มก็ต้องหล่อกว่า ถ้ามองว่าไอ้จอร์ดเก่งเบิ้มก็ต้องโคตรเก่ง เพราะไอ้จอร์ดมันเป็นลูกน้องเบิ้มไงทุกคน คิดว่ากี่ใบออกมาเดากันเล่นๆไหมเบิ้มว่าไม่เกิน50ใบออกแน่นอน50ใบ ลองสักใบสี่ใบแรก ดาบาเดนเดนเดนสบายเช็คคินดาบาเดนเดนเดนบาจะใส่ไปเดนดาบาเดนเดนเดนดาบาเช็คคินดาบาเดนเดนเดน พี่บอมแต่งชุดนี้เนื่องในโอกาสอะไรเนื่องในโอกาสอยากแต่ง โอเคป่ะฮะใครที่มาถึงแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กูขอให้พี่แฟนหน้าตาน่ารักอย่างนี้เลย ใครที่เข้ามาแล้วไม่ยอมกดไลค์กดแชร์ให้เบอร์ใจเข้าฝันในท่านี้เลย ไป โอ้โหทำไมมันเกลือจังอะโอ้โหทำไมมันเกลือจังอะ ไม่ใช่สีทองไปไปไป จะจะจะ อะอะโอ้ย8ใบแล้ว8ใบแล้ว มาออกล่ะ9ใบ10 50ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ไม่มีสีทองเลย เกลือจังเลยอ่ะ ไป โอ้โห โอ้โห เกลือจังเลยอ่ะเพลงไม่มันเลย จ้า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  ออกค่ะโอ้โห สีฟ้ามาเต็มเลยอ่ะ44อุ้ยมันไม่ได้แล้วแหละ50อ่ะ เบิ้มว่าไม่เกิน50ใบออกแน่นอน50ใบ แตกสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกลือจังเลยอ่ะ โอ้โห เกลือจนเค็มแล้ว เจ้าออกเจ้าออก โอ้มาเลยโกโกเอโกเอโกเอออกทำไมโอ้ย ปากฉลามขี้กระตุก โอ้ย ตาสุดขี้กระเตอกกะสิให้ตู้ตันหมดติคะ ศูนย์ได้บัดนี้ศูนย์แล้วได้บัดนี้ศูนย์แล้วได้บัดนี้สิจมแล้วได้บัดนี้มันก็จะออกยากแค่ราคาฮัลโหล เกลือมากเลยอ่ะ77ใบแล้วอ่ะ Lucky Royale 77แล้วอ่ะ Oh my gosh Oh my gosh มันจะไม่ออกจริงเหรอนี่สุ่มแบบคนรวยไปเลย83ใบแล้วฮัลโหล อันที่มีอยู่กับบ่ได้ขอมาฟรีได้ค่ะก็ซื้อแลกไว้ค่ะ ก็บ่ออกคือเก่าสมมติว่าตู้ตัน150ตู้ตัน 9,000 ชุดนี้ 9,000 ไข่ดอก 9,000 ถามว่าจะเอาไหมอย่างเบิ้มเนี่ยคือแบบชุดอย่างเงี้ย 9,000 จะเอาไหมเอาเอาเอา เพราะงั้นเราก็เลิกบ่นแล้วก็สุ่ม ต่อไป ฮัลโหล โอไฮโอ GM ฮาริกาโตะโกเซบาต ปลาฉลามออกยากมากเลยอ่ะเพื่อน โทรหา GM อาริกาโตะแป๊บนึงอะไรนะใช่ใช่ใช่เราหมดไป94ใบแล้วเพื่อนทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะ ให้ออกเลยได้หรือเปล่าให้ออกเลยได้หรือเปล่าถ้าเกิดออกได้ปุ๊บเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวแล้ว ที่เดิมที่เดิมใช่ที่ก่อนหน้านี้แหละรู้ว่าชอบ ไปเลี้ยงฟรีเลยพาสาวไปหาด้วยโอเคเปล่า ได้ให้ออกเลยนะ10ใบนี้ออกเลยนะโอเคเปล่าเพื่อนโอเค ได้เลยเพื่อนโอเคเพื่อนเจอกันเรารู้นะว่านายชอบที่เดิมที่เดิมโอเคโอเค โอเคนะอาริกาโตโอเคซิกเรกจ้าได้จ้า ถ้า10ใบนี้ไม่ออกเลิกเป็นเพื่อนกับอาริกาโตะเลย10 ใบนี้จะออกไหมจะออกไหม
น่ารักทุกวันเลยนะ
ถ้าไปเล่นไปแล้วเบิ้มมีเฟซมีเพื่อนของ GM อาริกาโตะด้วยนะ ถ้าจะออกยากขนาดนี้เดี๋ยวโทรเฟซไปด่าเลยเดี๋ยวก่อน พร้อมยังพร้อมยัง ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เลิกคบไปเลย GM อาริกาโต ตอนนี้ไตจะวายแล้ว จำไว้ไปไปไป อะไรมาเนี่ย เราจะมาหมดกับปลาฉลามที่จะตึกนี่ 9,000 จริงเหรอ มันคุ้มค่าแก่การลงทุนจริงเหรอ23 ใบตันเลยนะมึง กดทีละใบพี่อยากรู้ว่ามันจะตัน23จริงหรือเปล่ามันจะตันหมดเลยหรือเปล่ามันจะตัน150จริงไหม เก่งจริงอะมึงก็ออก150ไปเลย ถ้ามันจะเกลือขนาดนั้นอะมึงอย่าออกอย่าเสลอออกมานะ ออกมาปุ๊บลบทิ้งเลยเอาเด็ มันไส้ ร้อย9,000อะเรามาอยู่จุดนี้ได้ไงอะ 147ค่ะ148 149มึงถ้ากดใบนี้ไม่ออกทำไงอะ9,000เพชรเสียไป ไม่ที่ได้ดอก รวยเติมไม่ก็ได้ สุดท้ายออกหรือว่าออกเอา ก็ไม่ได้อยากได้บันไดด้วยล่ะ ออกมาอย่างค่ะออกมาอย่างไม่ได้อยากได้เลย บนอ่ะหลวมโตเลย บักใดว่าออกไงบักแตก ไพ่เล่ามันเท่มากเลยอะไม่เอาไม่ได้แล้ว คำขำสิคำขำเจ๊18 ใบ เรามีอยู่18 ใบ โอเคชัดเจน18 ใบออกก้อนหิน1ก้อน เนี่ยบัตรที่เราซื้อโอ๊ยรำคาญ มึงจะแสดงยังก็ได้กันเนี่ยเดี๋ยวไอ้ ถ้าจะก้อนบัตรได้ก็คืนมาได้ได้เอฟเฟกต์ไหม พลังพเหลืออ่ะลองดูแล้วกันเรามีก้อนหินอยู่4ก้อนเนาะ เกลือขนาดไรมันนี่เกลืออีหลีหรอเลย พี่ชอบอันนี้อ่ะมันดูแบบมันดูเยือกเย็นมันดูเย็นๆดีอ่ะมันเข้ากับชุดเสือของเราด้วยนะทุกคนอันนี้เหลือก้อนหินอีก1แล้วก็พิมพ์เขียวอีก1เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้แล้วกัน พิมพ์เขียวมาแล้ว ขาดก้อนหินแค่ก้อนเดียวสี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  มือนี่มือสั่นวันนี้จอยจอยจอยจะกันนิดจังออก โอ้ย เลข ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am sorry จักรจี้หัวใจฉลามเป็น มึงยังมาดูถูกฉลามกูเด้อเก่าพันเพชรผู้เด้อเนี่ย ถ้ามาเป็นดูถูกเด้อสิบอกให้เด้อถึงมันสิขี้กระตือกระสร้าง โอเคได้แล้ว